มันเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนเรากระพริบไม่ได้อ่ะมันแห้งอ่ะไปซื้อน้ำตาเทียมมายอดก็ไม่หายพอกินไปรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแฮะแบบ ตาก็ดีขึ้นอ่ะ
อือฮะ
ที่มันเป็นจุดดำๆดำๆอ่ะเนี่ยมันเป็นจุดดำๆลอยลอยลอยหมดแล้วลอยติด
มั้งคะ อร่อยแล้วติดเลย
กินแล้ว กินแล้วมีแรงทำงานไม่เหนื่อย
โอ้โหกาแฟนี่นะ
ใจไม่สั่นและตา
ซื้อแค่กล่องเดียวนี่นะคะอ๋อตาดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นตาดีขึ้นเยอะ ตาดีขึ้นใช่กินแล้วขยันดี ร้อนก็ไม่ร้อนบอกพี่อ้วนเนี่ยไม่ได้กาแฟไปไม่ไหวแล้วเนี่ย กินทีละครึ่งซองกลัวหมด
อ๋อ
<laughs> วันหนึ่งกินซองหนึ่งเช้าเช้าครึ่งบ่ายครึ่งหนึ่งกินแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
มากมากใช่ใช่
โอ้
น้ำตาลมีแค่น้ำตาลเอาหญ้าหวานทำนึไง
ใช่ค่ะไม่มีเรียกว่าไม่มีน้ำตาลทรายอ่ะเป็นหญ้าหวานเนาะ
น้ำตาล นั่นแหละนั่นแหละหญ้าหวาน
แล้วก็ไม่มีครีมเทียมด้วยนะคะกินแล้วเบา
ถั่ว
ใช่
ใช้ถั่ว
อ่าฮะ
สุขภาพดีกินแล้วดีดี
ค่ะอืมใช้ได้
ใช้ได้เลยนี่เพิ่งกินกล้องเดียวยังติดแล้ว
ติดละ
ยังบ่นกับพี่อ้วนอยู่บอกว่าโอ้โห ยังไม่มาสักทีเนี่ยเอาสักกล่องหนึ่งก่อน
<laughs> ค่ะดีเลยโอ้น่ารักมากค่ะ
เลยจริง
อืมน่ารักจริง
บอกว่าตอนแรกอะตาเนี่ยนะมันเป็นไอเนี่ยมันเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนเรากระพริบไม่ได้อะมันแห้งอะไปซื้อน้ำตาเทียมมายอดก็ไม่หายพอกินไปรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแฮะแบบ ตาก็ดีขึ้นอะ
อือฮะ
ที่มันเป็นจุดดำๆดำๆอะเนี่ยมันเป็นจุดดำๆลอยลอยลอย
อ๋อเหมือนเรามองเห็นว่าจุดดำๆเหรอคะ
นั่นแหละแต่เราไม่ฟ้ามองเห็นชัดไกลแต่มันเป็นจุดคล้ายๆเราเย็บผ้ามาหลายปีอ่ะ เย็บผ้ามา30 กว่าปีอ่ะมันก็ เสื่อมอ่ะเสื่อม
ใช้สายตาเยอะเนาะ
พอกินเข้าไปแล้วดูรู้สึกข้างเนี้ยดีมากเลยข้างนี้เพิ่งเริ่มหมดพอดีกาแฟ <laughs> กาแฟหมดพอดีเลย
โอ้โห ได้ไปกล่องเดียวเนาะอ่า
ได้กล่องเดียวเดี๋ยวจะเอาอีกกล่อง
อ่า
MEE COFFEE ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผลิตภายใต้โรงงานที่ได้มาตรฐาน สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ กาแฟแก้วต่อไปในการห่วงใยสุขภาพให้ MEE COFFEE ช่วยดูแลคุณ